สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่วงเวลาของรายการสุขกายสบายใจนะครับซึ่งรายการสุขกายสบายใจเราก็มาเผยแพร่ผ่านทางช่อง YouTube NURADIO นะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีช่องทางของ Facebook Fanpage ของทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร NURADIO นเรศวรนะครับแล้วก็ที่เว็บไซต์ของเราก็ยังมีครับที่ www.nuradio.nu.ac.th ซึ่งส่วนหนึ่งของรายการสุขกายสบายใจก็จะมีในช่วงของสารบัญสุขภาพทุกๆโอกาสที่เรามาเจอกันตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะนำสารบัญสุขภาพมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนะครับผ่านทางหน่วยงานต่างๆแล้วก็ ในส่วนของสื่อมวลชนของทางสำนักข่าวต่างๆด้วยนะครับมารวบรวมไว้ให้กับทุกท่านที่ติดตามรับฟังกันผ่านทางคลิปวิดีโอแล้วก็เราได้แนบลิงก์ของสำนักข่าวต่างๆหน่วยงานต่างๆให้กับทุกท่านไปอ่านรายละเอียดกันด้วยสารบัญสุขภาพวันนี้พร้อมแล้วมีอะไรกันบ้างติดตามกันเลยครับเริ่มต้นในเรื่องแรกนะครับมีข้อมูลจากทางสำนักข่าวไทยครับแพทย์ระบุกรณีพิธีกรรายการโทรทัศน์หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันและกลับมาเป็นปกติได้นับว่าโชคดีมากเพราะถึงมือแพทย์พอดีเตือนภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันพบมากในวัยกลางคนและมีปัจจัยเสี่ยงร่วมเบาหวานความดันไขมันแล้วก็การสูบบุหรี่เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตนเองนะครับกับการดูแลตนเองกันให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเรื่องของพอเรามีอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยร่างกายก็จะมีความเสื่อมต่างๆรวมถึงพวกหลอดเลือดหัวใจหากมีปัจจัยเสี่ยงร่วมทั้งเบาหวานความดันไขมันการสูบบุหรี่ก็ยิ่งทำให้มีภาวะเหล่านี้เร็วมากยิ่งขึ้นครับส่วนต่อไปนะครับเป็นข้อมูลจากทางกรมสุขภาพจิตนะครับได้ส่งความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนกับการรับข่าวรุนแรงจนระแวงสังคมซึ่งทางกรมสุขภาพจิตประชาชนห่วงใยประชาชนรับข่าวความรุนแรงต่อเนื่องจนระแวงสังคมเร่งสื่อสารเน้นความรู้สุขภาพจิตการดูแลตนเองและครอบครัวและเรียนรู้จากข่าวอย่างเหมาะสมป้องกันทั้งความตระหนก และการขยายปัญหาจากการลอกเลียนแบบได้ซึ่งทางกรมสุขภาพจิตชี้แจงการวินิจฉัยโรคผู้ป่วยจิตเวชต้องผ่านการซักประวัติตรวจสภาพจิตอย่างละเอียดด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญการวิเคราะห์ผู้ก่อคดีว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชจึงไม่สามารถระบุได้เพียงอาศัยข้อมูลจากข่าวขณะที่สื่อมวลชนควรเสนออย่างเหมาะสมไม่ตอกย้ำรายละเอียดพฤติกรรมหรือเหตุการณ์รุนแรงจนกระตุ้นบาดแผลทางใจแก่ครอบครัวผู้เกี่ยวข้องและประชาชนที่เสพข่าวต่อเนื่องอีกทั้งผู้ที่มีความเปราะบางทางใจบางรายอาจจะนำไปยึดเป็นตัวอย่างหรือเลียนแบบได้ขณะที่ทางสำนักข่าวไทยอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ได้รายงานโดยมุมมองของทางนายแพทย์ยงยุทธวงศ์พิรมสารนะครับนักจิตวิทยานะครับได้บอกว่าเรื่องของคดีฆาตกรรมต่อเนื่องมีทั้งป่วยและไม่ป่วย 80% ของผู้ก่อเหตุมักเป็นผู้ชายใช้วิธีรุนแรงส่วนผู้หญิงมักจะประสงค์ทรัพย์ไม่ใช้วิธีรุนแรงอย่างเช่นการใช้ยาพิษนั่นเองนะครับส่วนต่อไปเป็นข้อมูลจากทางหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะครับได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเช็ค 5 ลักษณะตายผิดธรรมชาติใครมีอำนาจผ่าพิสูจน์ช่วงที่ผ่านมาทางโฆษกกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยการให้ ผ่าพิสูจน์ศพตายผิดธรรมชาติเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนล่าสุดปรับแนวทางหากระบุสาเหตุไม่ได้ให้ผ่าชันสูตรทุกรายส่วนการตรวจวิเคราะห์ไซยาไนด์สามารถส่งตรวจได้ที่หน่วยงานของกรมวิทยาศาสตร์ทั่วประเทศครับมาที่ทางสำนักข่าวต่างประเทศกันบ้างไปที่ทางประเทศญี่ปุ่นนะครับมีอยู่2เรื่องที่เกี่ยวข้องกับโควิดนะครับก็คือในเรื่องแรกครับทางกระทรวงสาธารณสุขสวัสดิการและแรงงานของญี่ปุ่นได้ตัดสินใจอย่างเป็นทางการที่จะลดระดับสถานะทางกฎหมายของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ด้วยนะครับและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับญี่ปุ่นก็จะเพิ่มการสนับสนุนผู้ที่มีอาการหลงเหลือจากโควิด -19 นะครับซึ่งเขาก็จะเพิ่มมาตรการเพื่อทำให้แน่ใจว่าบุคคลจะได้รับการรักษาหากมีอาการหลงเหลือหลังติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่แม้ภายหลังการลดปรับประเภทระดับประเภทของโรคโควิด -19 ไปแล้วครับกลับมาที่ประเทศไทยโดยทางคณะกรรมการควบคุมโรคนะครับเขาได้เห็นชอบโรคจากรังสีแตกตัวเป็นโรคจากการประกอบอาชีพแล้วก็โรคจากสิ่งแวดล้อมหลังเกิดสถานการณ์เรื่องของสารกัมมันตรังสีซีเซียม 137 นะครับซึ่งนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้กล่าวถึงในเรื่องนี้เนี่ยนะครับว่าในที่ประชุมของคณะกรรมการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพแล้วก็โรคจากสิ่งแวดล้อมมีมติเห็นชอบกำหนดชื่อหรืออาการสำคัญของโรคเพิ่มเติมโดยเพิ่มโรครังสีแตกตัวเนื่องจากที่ผ่านมาเกิดสถานการณ์เรื่องของสารกัมมันตรังสีซีเซียม 137 ทำให้สังคมเกิดความกังวลซึ่งเมื่อถูกกำหนดไว้ตามกฎหมายแล้วจะทำให้มีแนวทางจัดการสารกัมมันตรังสีและการตอบโต้ได้ทันสถานการณ์หากพบผู้ที่มีอาการเข้าได้กับนิยามอาการสำหรับการเฝ้าระวังเช่นมีตุ่มน้ำมีผื่นมีเรื่องของมะเร็งต่างๆเป็นต้นจะได้เกิดการเฝ้าระวังอย่างเป็นระบบแต่ย้ำว่าไม่ใช่อาการสำหรับวินิจฉัยขั้นสุดท้ายว่าเป็นโรคนะครับ ส่วนต่อไปครับมาที่ทางอย.กันบ้างนะครับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาครับเตือนกับการทดสอบการแพ้ผลิตภัณฑ์ย้อมผมก่อนใช้เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับเพราะว่าทางอย.แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวถึงกรณีที่มีผู้ที่ไปซื้อแชมพูปิดผมขาวจากร้านสะดวกซื้อมาใช้ครับแล้วเขาเกิดอาการแพ้จนหน้าบวมตาบวมลืมตาไม่ขึ้นแล้วก็ได้เข้าร้องทุกข์กับสคบนั้นเนี่ยนะครับทางเภสัชกรวีระชัยนรวชัยรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยานะครับได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสถานที่ผลิตเครื่องสำอางตามข่าวแล้วนะครับพบว่าขออนุญาตผลิตถูกต้องแล้วก็ผ่านมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกันด้วยอย่างไรก็ตามนะครับก็จะมีการส่งตรวจณกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อตรวจหาสารห้ามใช้รวมถึงปริมาณสีย้อมผมนะครับว่าเป็นไปตามที่จดแจ้งไว้หรือไม่หากพบการฝ่าฝืนก็จะดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไปนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามสารเคมีที่ใช้ในยาย้อมผมอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองหรือแพ้ได้การแพ้นี้ก็เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะครับเราก็ควรที่จะมีการทดสอบการแพ้ก่อนใช้โดยผสมผลิตภัณฑ์ตามที่ฉลากระบุและทาผลิตภัณฑ์ในปริมาณเล็กน้อยที่บริเวณใต้ท้องแขนหรือหลังใบหูทิ้งไว้ 24-48 ชั่วโมง หากเกิดความผิดปกติอย่างเช่นมีอาการผื่นคันระคายเคือง ห้ามใช้ผลิตภัณฑ์นั้นเลยนะครับ นอกจากนี้จะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับ ตามวิธีใช้คำเตือนต่างๆที่ระบุบนฉลากอย่างเคร่งครัด ขณะใช้หากเกิดอาการผิดปกติอย่างเช่นมีอาการแสบร้อนคันระคายเคือง ต้องรีบล้างออกด้วยน้ำสะอาดแล้วก็รีบไปพบแพทย์ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะครับ อีกข่าวหนึ่งที่ทางสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์นะครับ แล้วก็ทางสำนักข่าวไทยได้ให้ข้อมูลกันไว้ว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคม เป็นเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งผิวหนังครับถึงแม้ว่ามะเร็งผิวหนังจะเป็นมะเร็งที่พบได้น้อยนะครับ แต่มีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามครับ สาเหตุที่สำคัญยังทราบไม่แน่ชัด แต่พบว่าพวกหูดไฝปานหรือว่าแผลเรื้อรังเมื่อเกิดการระคายเคืองเป็นระยะเวลานาน อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ รวมทั้งแสงแดดก็เป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดผิวหนังเกิดการระคายเคืองได้เช่นกันนั่นเองครับ มาที่เรื่องของความรุนแรงการกลั่นแกล้งข่มเหงทั้งในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียนกันบ้างทางหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจออนไลน์ครับได้มีการรายงานข้อมูลในส่วนนี้กันไว้นะครับว่าจากสิ่งที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็ส่งผลต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตโดยในปี 2561 ครับเด็กและเยาวชนไทยถูกรังแกในโรงเรียนอันดับ 2 ของโลกรองจากญี่ปุ่นปี 2562 ครับไทยอยู่ในประเทศที่มีความรุนแรงลำดับที่ 47 ของโลกครับ พาคุณผู้ฟังไปที่สำนักข่าวต่างประเทศสักข่าวหนึ่งนะครับมีข้อมูลจากทางนักวิจัยจากทางสถาบันเทคโนโลยีแห่งอิตาลีครับได้สร้างแบตเตอรี่ต้นแบบที่สามารถกินได้แล้วก็ชาร์จไฟได้โดยการใช้ผลิตภัณฑ์อาหารทั้งหมดซึ่งอาจจะเป็นใบเบิกทางสู่การพัฒนาด้านพลังงานด้านอาหารและก็ด้านการแพทย์ไปพร้อมกันมีนักวิจัยในมิลานอิตาลีนะครับได้สร้างแบตเตอรี่ต้นแบบที่สามารถกินได้ซึ่งพวกเขาครับหวังว่าจะสามารถปฏิวัติอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่สามารถบริโภคได้โดยนักพัฒนาท่านนี้เขากล่าวบอกว่านี่เป็นตัวอย่างแรกของแบตเตอรี่ที่ทั้งกินได้แล้วก็ชาร์จไฟได้นะครับสามารถไปอ่านข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งได้ที่สำนักข่าว VOA News ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกาที่เราได้แนบลิงก์ไว้ที่คลิปของเราตรงนี้ด้วยนะครับมาที่ทางสำนักข่าวไทย PBS นะครับก็มีการนำข่าวจากทางต่างประเทศมาครับเขาพูดถึงไวรัสโบราณอายุหลายล้านปีอาจจะช่วยรักษามะเร็งกันได้ครับมีทางคุณฟรานซิสคริกนะครับนักอนุชีววิทยาชาวอังกฤษครับได้ค้นพบไวรัสโบราณที่หลบซ่อนอยู่ภายในพันธุกรรมของมนุษย์ซึ่งมักเปิดเผยตัวตนออกมาขณะที่เซลล์มะเร็งแพร่กระจายไปทั่วจนร่างกายไม่สามารถควบคุมได้เท่านั้นโดยไวรัสนี้จะช่วยระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายค้นหาแล้วก็ช่วยโจมตีเซลล์มะเร็งครับ มาที่ทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่เรื่องนี้กันนะครับที่เขามีการเผยแพร่ค่าเฉลี่ย BMI ของวัยทำงานเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานแนะให้วัยทำงานเลือกกินอาหารถูกหลักโภชนาการออกกำลังกายเป็นประจำลดเครียดและใช้โปรแกรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรม 7 สัปดาห์สุขภาพดีหุ่นดีเพื่อลดภาวะอ้วนลงพุงและป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรังกันได้นะครับ ส่วนต่อไปจากทางกรมอนามัยก็พูดถึงเกี่ยวกับกรณีของเรื่องของไข่ต้มครับที่บอกว่าไข่ต้มคลุกน้ำปลาสารอาหารยังไม่เพียงพอนะครับเด็กวัยเรียนควรกินไข่คู่กับอาหารที่ครบหมู่แล้วก็มีความหลากหลายซึ่งเนี่ยก็ตามนะครับไข่นี้ก็ยังคงเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการมีโปรตีนคุณภาพดีและมีวิตามินแร่ธาตุเหมาะกับคนทุกวัยนะครับแต่ไม่ควรบริโภคไข่อย่างเดียวโดยเฉพาะในกลุ่มของเด็กวัยเรียนควรกินอาหารให้ได้สัดส่วนตามธงโภชนาการครบกลุ่มหลากหลายครับเพื่อให้ได้สารอาหารครบถ้วนที่เพียงพอกันด้วยและนอกจากนั้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ทางอย.ได้ออกมาให้ข้อมูลกันแล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมาบอกว่าตอนนี้ตรวจสอบแล้วยาแก้ไอที่ผลิตจากโรงงานในอินเดียที่ตรวจพบสารปนเปื้อนไม่พบการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ยาดังกล่าวในประเทศไทยและไม่พบข้อมูลการขายบนอินเทอร์เน็ตรวมทั้งไม่มีการนำเข้าผลิตภัณฑ์ยาสำเร็จรูปและวัตถุดิบที่มาจากบริษัทที่ผลิตยาดังกล่าวแนะนำผู้บริโภคซื้อยาจากร้านขายยาที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะครับปิดท้ายที่สำนักข่าว NHK World Radio Japan อีกสักเรื่องหนึ่งนะครับมีนักวิจัยประเมินว่าประชากรของญี่ปุ่นครับจะลดลงเล็กน้อยกว่า30%ไปอยู่ที่ประมาณ 87 ล้านคนภายในปี 2613 นั่นเองนะครับนี่เป็นข้อมูลนะครับในส่วนของสถาบันสุขภาพนะครับที่นำมาจากหน่วยงานต่างๆสำนักข่าวต่างๆให้กับคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมนะครับได้ติดตามข้อมูลกันอยู่ในขณะนี้นะคลิปวิดีโอแล้วก็ลิงก์ข่าวของทางสำนักข่าวต่างๆที่เราได้แนบลิงก์กันเข้าไว้นะครับและนี่ก็เป็นสิ่งต่างๆที่นำมาฝากกันกับสารบัญสุขภาพนะครับรวบรวมมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันอยู่ในขณะนี้พบกันใหม่ครับในโอกาสต่อไปขอบคุณอีกครั้งกับข้อมูลจากทุกสำนักข่าวแล้วก็ทุกท่านที่ติดตามรับชมกันอยู่ในขณะนี้วันนี้ผมอดิเรกมีบุญลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ